เพื่อนๆครับสวัสดีทุกๆคนนะครับก็วันนี้ครับผมหมูหยอง Racing Drag นะครับก็จะมารีวิวนะครับวีโก้นะครับเป็นโตโยต้าเฮ้ยโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้โอ้ยเบาพิษเบาถือว่ากูนี่ครับโตโยต้าครับไฮลักซ์วีโก้นะครับเป็นรถสเต็ปขี่เล่นนะครับเพิ่งจะทำเสร็จนะครับก็ลูกค้ามาจากทางด้านสมุทรปราการนะครับเป็นเทอร์โบนี่ครับ F55 นะครับเป็น F55 นะครับชุดอินเตอร์ครับคันนี้ก็เดิมทีไม่มีอะไรมาเลยครับเดิมๆครับก็มาเดินระบบน้ำมันนะครับ ปั๊มติ๊ก regulator นะครับแบบบ้านๆนะครับแล้วก็ขึ้นอินเตอร์ครับเป็นอินเตอร์ครับขึ้นอินเตอร์นะครับอินเตอร์หน้าแล้วก็เดินท่ออินเตอร์นะครับปากกอง HK เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่หัวฉีดไปครับใส่หัวฉีดแล้วก็ทำสีฝานิดหน่อยครับเป็นรถสเต็ปขี่เล่นๆนะครับขี่เล่นๆหลังถนนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอ้ยรถนะรถ นี่ครับ เพิ่งจะออกมาจากร้านนะครับมาจอดไว้ข้างๆซอยนะครับ นี่ครับ เป็นไฮลักซ์วีโก้นะครับตัวนี้นะครับตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับตามสเต็ปวัยรุ่นไทยครับใส่แม็กโหลดเตี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายอาตั้มจับไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นใช้ boost น้อยครับใช้ boost ประมาณ45ปอนด์นะครับเทอร์โบลูกนี้ผมก็ไปเจาะเกจข้างหลังไว้นะครับแต่ไม่ได้ใช้วัดเกจนะครับก็เป็นซิ่งของทางอู่นะครับก็ เพื่อนๆก็ลองไปลอง ถามดูแล้วกันถ้ารู้จักกันในเฟซนะครับผมได้ข่าวมาว่าก็เป็นสมาชิกในกลุ่มขับหนึ่งนะครับของวีโก้นะครับ ว่าทำกันยังไงอะไรยังไงนะครับก็จากของเดิมนะครับเทอร์โบคันนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับผมจะเปลี่ยนเขาให้ใหม่นะครับขึ้นเขาแล้วเทอร์โบมาโชว์ไว้ด้านบนนะครับเป็นเขา 2005 ตัวไม่มีอินเตอร์นะครับก็ซิ่งนิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องเสียงนะครับมีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่าขอฟังเสียงกันหน่อยนะครับผมก็จะให้เดี๋ยวให้น้องตั้มไปเหยียบคันเร่งให้ดูนะครับว่าเสียงการ search ของใบเทอร์โบใบ billet ซิ่งเป็นยังไงไปดูกัน ไปตั้มเดินไปครับ นะครับ เปลี่ยนจากการรีวิวหน้าเดี๋ยวมารีวิวเสียง ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวรอชมรอฟังกันได้เลยครับ เป็นไงครับ เสียง search ลมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้ยินเอาอีกรอบนะครับตั้มครับ มีคนขอมาครับวินมอไซค์ครับขอมา นี่ครับร้านใหม่ครับขออีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับป๋ายืนดูครับป๋าครับ เป็นไงครับ เล้าหรือครับสตาร์ทเทอร์โบ run-in ไว้น้อง นี่ครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ เพื่อนๆสนใจกันยังไงครับ ก็กิ้งก้างโทรมาสอบถามได้นะครับคันนี้นะครับเดิมทีเป็นเครื่อง 2,500 นะครับก็ยังเป็น 2,500 อยู่นะครับจะกูจีวาวไฮได้หาที่แตกยังครับก็นั่นแหละครับก็เป็นเครื่อง 2,500 ครับไฮลักซ์วีโก้ 2,500 ครับเทอร์โบแปรผันมานะครับ ก็เราก็มาจับเปลี่ยนเป็น supercharge ให้ซะเลยสำหรับเพื่อนๆสนใจกันยังไงนะครับ ก็โทรมาถามได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ด้านทางด้านใต้เพจแล้วกันเนาะวันนี้ครับขอกลับไปทำงานอีกครับนนอีกคันนึงครับอยู่ข้างในครับยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวทำอีกคันนึงให้เสร็จก่อนแล้วกันค่อยว่ากันสำหรับวันนี้ครับผมหมูหยอง Racing Drag นะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับบ๊ายบาย